ก่อน ปึ๊ดเข้าไปครับผม ล็อกไหมนี่เห็นไหมนี่ล็อกเป็นวงเลยล็อกเป็นวงเลยว้าว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นเซิร์ฟ test กัน ซึ่งเซิร์ฟ test ในอาทิตย์นี้นะครับผมมันจะมีหุ่นใหม่มาคือเจ้า Harpy ครับผมนี่ Harpy นะผมมันเป็นหุ่นยนต์ของค่าย DSC นะ ความสามารถของมันนะครับผม อันแรกเลยเวลาเรากด skill ครั้งแรกผมมันก็จะ mark จุดไว้นะเหมือน Phantom ครับผมเอาไว้สำหรับ warp กลับแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไป ต้องใช้คำว่าพุ่งขึ้นไปนะครับผมเพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นไปโดยเร็วมากเราจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้หรืออะไรนะมันจะพุ่งไปทางที่มันหันหน้าครับผมและมันก็จะไปลอย ค้าง ลอยค้างเลยนะลอยตุ๊ป่องค้างอยู่กลางอากาศครับผมโดยมี reflect สะท้อนเหมือนฮอกนะครับ และมันก็จะมีปุ่มพิเศษครับผมขึ้นมาให้เรากดใช้ skill การบิน1ครั้งนะผมเราจะสามารถยิง skill ที่เป็นกระสุนเพลิงเนี่ยได้แค่1ครั้งครับผมนะแต่ว่ากระสุนเพลิงในครั้งนี้นะผมยังไม่เห็นมันเลยเห็นแต่ไฟรอบๆครับผมมันจะเป็นไฟเล็กๆกระจายกระจายอยู่รอบๆครับ มันคือ Firestorm แล้วเวลาเรากด skill ครั้งนึงผมมันก็จะ warp กลับมาจุดที่เรากดครั้งแรก นั่นแหละครับผมแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆนะตัวมันในนี้มันดูเล็กมากนะมันตัวเท่าโอโรจิเลยแหละตอนแรกที่ผมเห็นในตัวอย่างผมนึกว่ามันจะตัวใหญ่ซะอีก นั่นนะมันตัวมันเล็กมากครับดูแบบดูปืนที่ใส่มาดูปืนมาอันใหญ่มากๆเลยแสดงว่าตัวมันต้องเล็กมากๆเลยครับผม Harpy นะผมตอนนี้อยู่เวล8เวล8ขาวนะครับผม damage จะอยู่เลือดจะอยู่ที่ 130,000 เท่านั้นเอง speed ครับผมถือว่าเป็นหุ่นเล็กที่วิ่งได้ช้ามากอยู่ที่46ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมแล้วก็ damage จากความสามารถแค่ 2,500 ครับ นะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่ามันจะทำงานยังไงและที่แล้วในอัปเดตนี้นะครับผมที่กำลังจะมานี้นะ มันจะมีการแบ่ง tier ของหุ่นครับผมโดยชัดเจนเลย หุ่น tier 4 tier 3 tier 2 tier 1ก็จะแบ่งสีตามวงเลยครับผมนี่ ที่ตัวเลเวลของมันนะครับผมกับตัววงที่พื้นเนี่ยมันก็จะแบ่ง tier ของหุ่นอย่าง Harpy เนี่ยอยู่ tier 4สีทองครับผมเซเบรัส จะอยู่ tier 3ครับผมสีม่วงส่วนหุ่นต่างๆครับผมสีเทานี่ก็คือจะเป็นหุ่น tier 1และหุ่น tier 2ก็คือสีฟ้าครับผมก็จะแบ่งเป็นอย่างตามนี้เลย ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วแหละว่าหุ่นของเราเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยอยู่ tier อะไรครับผมระดับไหนการอัพราคาเท่าไหร่ครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับ tier ของหุ่นเลยทั้งอาวุธแล้วก็ทั้งตัวหุ่นนะครับผมก็จะแบ่ง tier อย่างชัดเจนเลยครับผมนี่เป็นวงสีม่วงสีทองสีเทาสีฟ้า ชัดเจนเลยครับผมเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆก็จะไม่ต้องงงกันแล้วล่ะ ว่าหุ่นต่างๆของเราเนี่ยอยู่ tier อะไรค่าอัพเท่าไหร่อะไรครับผม เพราะว่าแต่ละ tier เนี่ยมันก็จะมีค่าอัพต่างกันใช่ไหมแต่ว่าหุ่นที่อยู่ใน tier เดียวกันก็จะค่าอัพเท่ากันครับผม ค่าอัพสีม่วงก็จะถูกลงมาสีฟ้าก็จะถูกลงมาสีเทาถูกสุดครับส่วนสีทองเนี่ย tier 4เนี่ยหุ่นก็จะอัพเรา190 ล้านได้ ก็จะรู้แล้วล่ะ โอเคแล้วครั้งนี้นะผมก็จะมี Iron Heart ครับผม หุ่นไอ้โมไอ้โดรน ที่จะสามารถกำจัด สถานะน้ำแข็งแล้วก็สถานะระเบิดของเราได้ครับผม และที่สำคัญครับผมตอนนี้โมดูลใหม่ Repair Amplify ครับตอนนี้ก็มีหน้าตาสวยงามแล้วหล่อเหลาเลยนี่ครับผม มันจะทำการฮิลจะทำการลบ เพิ่มแถบเทาเลือดแถบเลือดสีเทาของให้เรานะผมเวลาสถานะมันทำงานนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเจ้า Harpy แล้วก็โดรน Iron Heart แล้วก็ เยอะเหลือเกิน Repair Amplify ครับผมมันทำงานกันยังไงครับผมไปดูกันเลยว้าว เกมนี้ทีม Deathmatch นะครับผมด่าน Puzzle นะผมลงอะไรก่อนดีนะ เอาอันนี้แล้วกันครับผม เอาเป็น Harpy ใช้ Pulsar กับ Viper นะไปล็อกล็อกหน่อยล็อกล็อกหน่อย มาจ้ามาจ้า แล้วมันจะเข้าระยะเมื่อไหร่เนี่ย โอ้700 700นู่นเนี่ย เดี๋ยวเราดูตัวระยะประมาณมันไม่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะกระโดดพุ่งไปในระยะเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมลองดูประมาณนี้ วืดอ๋อใช้ได้อยู่นะประมาณนี้ครับผม เนี่ยแต่ถ้าเกิดโดน skill ของเซเบรัสหรือว่าไอเอเลบัสนะ มันก็จะไม่สามารถ warp กลับได้ครับผม ก็จะเหวอกันไปนะ ก็ต้องรอดูดีนะ <laughs> ว่ามันแบบ หมดระยะ skill หรือยัง ไม่งั้นก็อาจจะแบบเหวอได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test skill กันดีกว่านะว่า skill ของมันจะเห็นเป็นยังไงครับผม นี่นะผมต้องลองกดปุ่ม skill เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นมาอันนึงปึ้มอ๋อนี่มันจะมีกระสุนพุ่งเข้ามาแบบ1นัดเท่านั้นนะครับผม ในการยิง1ครั้งนะ กดกราบก่อนเดี๋ยวตกน้ำ ก็โอเค นี่ครับผม พอซ่าล็อกไว้ก่อนพอซ่าล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดู skill อีกครั้งหนึ่งครับผมว่ามันจะพุ่งไปยังไง ปึ๊บนะนี่แล้วเราปึ๊บนี่แล้วดู skill นะครับผมกด skill อย่างเดียว ปึ้มไปแล้วมันก็จะเป็นไฟรอบๆเห็นไหม ประมาณนี้เลย โอเค มันก็ทำงานได้แบบก็เข้าใจได้ง่ายนะ ว่ามันทำงานไงเฮ้ยว่าไปมันก็ทำงานดีนะเนี่ยพอซ่าเนี่ยวู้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  มา โอ้ยเรียบร้อยผมจะเปลี่ยนตัวแหละ <laughs> ต่อไปนะครับ เอานี้ดีกว่า Harpy ครับผมใช้ Vortex มาโยน โอเคไม่แน่ใจว่าระยะเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมบินตอน500ปุ๊บ มันจะวิ่งไปที่ อ๋อประมาณนี้นะนี่ ปึ๊บอ๋อคิว <laughs> เฮ้ย แล้วแบบเวลาใช้ skill ล็อกนะเวลาไอ้กดไอ้โมดูลไอ้กด skill มันนะไอ้ Firestorm ครับผมมันก็จะเหมือนว่าจะล็อกเป็นวงเลยนะ ล็อกทุกตัวเลยครับผมสุดยอดเลย Vortex วืบไปครับผม นี่เรียบร้อย <laughs> คิวไปคิวไป เออลงก่อนเดี๋ยวลงก่อน ปึ๊ดเข้าไปครับผม ล็อกไหมนี่เห็นไหมนี่ล็อกเป็นวงเลยล็อกเป็นวงเลยว้าว <laughs> โคตรแสบอะ แล้วแบบ skill มันกว้างมากนะผมว่าประมาณแบบเป็น100 เมตรเหมือนกันนะสัก100 เมตรได้ไหม ว้าวโอเคครับผมมาเราดูซิตัวนี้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  ไปเลยโบ๊ะ อ้าวไม่ตายครับผม ปึ๊บมาบินก่อนครับ ปึ๊บอ้าวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แมงมุมแมงมุมเอา Firestorm ไปกิน ปึ้ม เห็นไหมมันก็จะล็อกครับผมเพราะว่าไฟมันก็จะอยู่แบบอยู่นานอยู่สักพักหนึ่งนะ ถึงจะมีครับผมวู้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 เสร็จเลยเสร็จเลย โดนล็อกเลย บ้าบอ โอ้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 เสร็จแล้วเสร็จเสร็จเสร็จกันเสร็จกัน ปิดแล้วว้าวเนี่ยผม Firestorm ยิงไป1 เม็ด บึ้ม ไม่เข้าครับผมมันติดโล่ด้วยนะ โอ้ยโอ้ย หายตัวกลับก่อนแล้วหายตัวกลับก่อนแล้ววู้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 เรียบร้อยเลย ต่อไปครับผมเอานี่ดีกว่า Harpy ครับผมใช้ Nucleon แล้วก็ Atomizer นะ เอา ที่ตอนนี้ที่บ้านผมก็ฝนตกอยู่เลยนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่าเสียงฟ้าร้องเสียงฝนตกครับผม ปึ๊บแบบบินไปเลยวู้ นี่ แมงมุมแมงมุมครับผม นะแต่ว่าบินอยู่กับที่เนี่ยอ๋อ โอเคโอเคอุ้ยแมงมุมนะแมงมุมนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาจ้ามาจ้าอยู่ไหนออกมาแซ่ จะได้ยิงรัวหน่อยยิงรัวหน่อย เรียบร้อยครับผมนี่มาดูกัน กด skill ครับผม ปึ๊บ ยิงจะตัวแดง ยิงเข้าไปครับผม skill ฟึ่ม มันก็จะแบบโดนเบลอหน่อยนี่มันก็จะระเบิดนะถ้าเกิดสะสมเอฟเฟกต์ครับผม โว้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 ฮิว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  โว้ เนี่ยเป้าบินไงคือแบบอยู่กลางอากาศนี่ไงแล้วแบบทำอะไรไม่ได้เลยนะ โอเคไปครับผมเราไปดูนี่เราไปยิงนี่กัน ปึ๊บมาอย่างนี้นะแล้วมันเราก็ยิงเข้าไปครับผม Firestorm ปึ้มมันก็จะเป็นไฟไหม เป็นไฟเล็กๆอยู่ใครที่อยู่ในรัศมีก็จะโดนระเบิดสะสมครับผมแต่ถ้าเกิดมีโดรน Iron Heart นะมันก็จะแบบ ลบเอฟเฟกต์นี้ทิ้งไปครับผม สวยแล้วสวยแล้ว โอ้จวัดจวัดจวัดเลยจวัดโอ้โห ไปทิ้ง no sir no มา เรียบร้อยเลย มาฝั่งนี้ดีกว่า นี้ครับผมใช้ Harpy นี่เลย จรวดไฟครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ตัวนี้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 พุ่งมา บึ้ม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 ไปเลยเนี่ย ก็น่าจะเข้ากันนะเพราะว่ามันนี่ไง skill มันก็เป็นจรวดไฟใช่ไหม เป็น blast เหมือนกันนะ เว้อเว้อเว้อเฮ้ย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 อย่าเพิ่งดิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ จะระเบิดกลางอากาศ โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน <laughs> เออ warp เข้าไปครับผม ตัวนี้นะเราก็ยิง skill ไป1เม็ด โอ้ปึ้ม นี่มันก็เหมือนว่าจะสะสมจรวดไฟได้เร็วขึ้นด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้นะผมว่ามันก็เป็นหุ่นที่เล่นแบบขำๆเล่นสนุกแหละ <laughs> จริงๆก็เล่นสนุกหุ่นใหม่นะ เพราะหุ่นใหม่จริงผมว่ามันก็แบบเล่นสนุกตามสไตล์หุ่นใหม่ครับผม มันก็จะมีอะไรให้เรามาเล่นเยอะขึ้นนะ แล้วแบบ cooldown 15 วินาทีก็ถือว่ารวดเร็วมากนะผมแป๊บๆหนึ่งใช้ skill ได้อีกแล้ว ยิงจรวดไฟไปยิง skill ครับผม Fire Storm เสร็จเลยเรียบร้อย นะครับผมตอนนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับพี่ผม เป็นเลเซอร์น้ำแข็งครับ ปึ๊บไปครับผมแล้วเราก็จะยิง Fire Storm อย่างเดียวไปนะ ยิงไป1เม็ดครับ ปึ้ม เนี้ยมันก็จะติดสถานะได้ถ้าเกิดผมไม่กดกลับผมก็จะลงน้ำแน่นอน <laughs> เฮ้ย อู้ย แต่โธ่มันไม่โหดเหมือนในเซิร์ฟจริงหรอกไม่มีลุงเจาะโล่อะ เนี่ยแหละผมถ้าฟ้าไม่มีตัวเจาะโล่นะผมว่ามันก็ ไม่มันก็ธรรมดานะ มันก็ไม่ได้โหดมากมายครับผม ว้าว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  โอ้ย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  เนี่ยแต่ว่าตอนบินมีปัญหาผมมันคือว่ามันไม่สามารถจับ ล็อกเป้าได้นะว่าตัวที่เราจะยิงมันอยู่ตรงไหนครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้โห ทิ้งน้อยทิ้งน้องน้อย มาจ้ามาจ้าอุ้ย เสร็จเลยเสร็จเลย โอเค ยิงก่อนแล้วครับ นี่นะนี่นะเดี๋ยวเรารอนะยิง Fire Storm เข้าไปครับปึ๊บ บึ้ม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 นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ยพอเขาเข้าระยะแค่นี้เองมันยังยิงมันยังไม่สามารถล็อกเป้าได้เลยอะ โอโรจิครับ หลบก่อนหลบก่อนโอ้ยฝั่งนี้ก็มีโอโรจิ เสร็จกันเสร็จกันเลยเสร็จกันเลย เรียบร้อย แล้วครับผมกลับมาลงจอกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเจ้า Harpy นะใน test แรกนี้ผมว่ามันก็ยังขาดๆกันเกินนะครับผมแล้วก็ skill เวลาตอนมันบินนะ ผมว่ามันน่าจะมีไฟอะไรให้มันเห็นชัดเจนนะครับผมเวลากด skill เปล่าๆปุ๊บเห็นเป็นเม็ดไฟวิ่งไปใช่ไหมแต่พอตอนมันกระจายเป็นวงกว้างไฟกว้างๆครับผมไฟมันแบบ เป็นกระหย่อมตรงนู้นกระหย่อมตรงนี้อะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ แต่ก็สำหรับใน test แรกครับผมมันก็ยังขาดๆกันเกินแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ผมว่าหุ่นมันน่าจะเป็นแบบอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้หรือว่าแบบ ให้มันตัวใหญ่กว่านี้เพราะว่าถ้าเกิด speed แค่46เนี่ยผมว่าตัวมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะผมแต่ว่าตัวใหญ่ไปมันก็ มันอาจจะโดนยิงง่ายนะ <laughs> อันนี้ hitbox มันอาจจะเล็กนะ นั่นแหละครับผม มันก็ยังผมว่ามันแปลกๆนะเวลาใช้ skill ปุ๊บ mark จุดไว้เงี้ยผมว่าโอเคแต่ว่าบินขึ้นไปแล้วมันค้างกลางอากาศอะไรเงี้ยอาจจะแบบบินได้แต่ว่าช้าหน่อยหรืออะไรเงี้ยผม อาจจะไม่ต้องแบบอยู่นิ่งอะไรเป็นเป้านิ่งขนาดนั้นอาจจะแบบขึ้นที่ช้าๆอะไรเงี้ยผมสไตล์มูลูเมสนะประมาณนั้นอาจจะแบบช้าๆหน่อยให้เหลือสัก speed เหลือ30ก็ได้อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าการผมว่าอยู่นิ่งไปมันยังไม่ใช่ผมว่ามันยังไม่โอเคกับการแบบกระโจนขึ้นไปแล้วอยู่นิ่งด้วยนะ แล้วคือมันพุ่งไปเลยนะครับผมมันไม่ได้แบบค่อยๆบินวืบขึ้นไปแบบมุมองศาอะไรเงี้ยมันพุ่งไปข้างหน้ามันทำให้เหมือนแบบเวลามีอะไรขวางข้างหน้าหน่อยก็จะติดง่ายๆเลยครับผมแต่ผมว่ามันก็เป็นลูกเล็กของไอ้เจ้า ลูชาดอร์เนาะสไตล์มันก็จะประมาณงี้พุ่งไป แต่ลูชาดอร์มันก็ยังบังคับทิศทางได้บ้างนะครับผมแต่นี้มันบังคับอะไรไม่ได้เลย ทั้งๆที่ตัวมันเล็กนะ <laughs> แล้วมันก็ไปค้างตึ้งอยู่กลางอากาศ แล้วผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม กับเจ้า Harpy ใน test แรกนี้แหมแล้วเพื่อนๆชอบอาวุธอะไรกันที่ผมใช้เล่นเนี่ย <laughs> ผมว่าไอ้ตัวองุ่นเนี่ยมันกวนมากๆเลยนะ <laughs> ฮามากๆครับผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้ Harpy